เมี่ยงนี้มีที่มาครั้งปู่ย่าและตายาย เมี่ยงเป็นสมุนไพรของคนไทยในเมืองบน เมี่ยงเป็นของมีค่าที่เราน่าจะสืบค้น เมี่ยงช่วยให้คนจนที่ทุกข์ทนสบายใจ เมี่ยงนี้มีคุณมากดับกลิ่นปากฟันสดใส เมี่ยงนี้ช่วยทำให้ความมั่นใจกลับคืนมา เมี่ยงช่วยให้ข้าเจ้าไม่หงอยเหงาและขี้บ่น เมี่ยงช่วยทำให้ตนได้หลุดพ้นจากง่วงนอน เมี่ยงนี้มีประโยชน์ยามข้าโกรธและหุนหัน เมี่ยงช่วยทำลายมันทำให้ฉันสบายใจ เมี่ยงจ๋าที่กินเจ้าอย่าว่าเราแก่เกินวัย กินเพื่อรักษาไว้มรดกไทยแต่โบราณ เมี่ยงเอ๋ยเจ้ารู้ไหมคนยุคใหม่เขาไม่ทาน เขาว่าหัวโบราณไม่สืบสานมรดกไว้ เมี่ยงจ๋าอย่าเสียใจเราจะให้คำสัญญา จะว่าเจ้าจนกว่าชีวาข้าจะสิ้นไป เมี่ยงคำเป็นมรดกวัฒนธรรมของคนไทยควรจะอนุรักษ์ไว้นะคะ